ทั่วไปตามท้องตลาดเนาะ
ครับ
ก็
เนี่ยปุ๋ยสีดตัวนี้เก่งหลายน้ำ
เอา ตัวนี้ใช้ปุ๋ย JC 633มากี่รอบแล้วครับพี่
ปุ๋ยน้ำ ตัวนี้ประมาณนัก5 รอบได้แล้ว
5 รอบแล้วเนาะ JC 633แล้วก็เป็นปุ๋ยน้ำด้วย
ครับ ปุ๋ยน้ำนี่แหละดีที่สุดเลย
ปุ๋ยน้ำด้วย 301ด้วยเนาะ
แมน
301แล้วก็จะมีฮิวแต่ตัวนี้ซื้อมาก็เป็นตัวกันเชื้อราเนาะแอดมิการ์ดแล้วก็ฮิวสูตร2
สองพัดวันด้วย
ป้อง พัดวันด้วยป้องกันเชื้อราไฟท็อปด้วยเนาะ
ครับ
โอเคก็
เนี่ยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ต้นนี้
ครับสวนพี่เพชรนะครับอยู่โซ่พิสัยนะครับอยู่โซ่พิสัยก็ทุเรียนก่อนเมื่อก่อนนี่คิดว่าจะเอาออกแล้วใช่ไหม
ใช่ จะไถทิ้งแล้ว
ไม่รอดเนาะ
ไม่รอด
พอมาเจอปุ๋ย JC 633 ของเรา
ปีที่ผ่านมา ไม่รอดแล้ว
ตอนนี้สบายแล้ว
ผมว่าผมจะเปลี่ยนธุรกิจใหม่แล้ว <laughs> พอมาใช้
<laughs>
ฮัตวันเลยของ JC เนี่ย ปุ๋ยน้ำเนี่ยดีที่สุดเลย
พี่ทั้งหมดกี่ต้นทุเรียน
144 ต้น
144ต้นมีแปลงบนฝั่งทางนู้นอีกเนาะอีกแปลงหนึ่ง
ใช่ สวยแปลงนั้นสวย
แปลงนั้นสวยอันนี้แบบขี้เหร่แล้วนะ
อันนี้ขี้เหร่
มารอดเพราะว่าปุ๋ย JC เนาะ
ใช่
โอเคเลยครับวันนี้ก็มาเยี่ยมสวนของพี่เพชรนะครับอยู่โซ่พิสัยนะครับก็ใช้ปุ๋ย
ครับ
JC 633นะครับก็ทีแรกว่าจะเอาออกแล้วน่าจะปลูกยาง
เอาออกทิ้ง
<laughs> ตอนนี้ มาเปลี่ยนใจแล้วครับเจอปุ๋ย JC 633ก็นะครับก็คิดว่าน่าจะรอดนะ โอเค
เพราะว่าผมเห็นว่าเห็นยอดมันแทงขนาดนี้น่าจะรอดแล้ว
นี่ครับ
ไม่คิดอะไรละ ตอนเนี้ย
โอเคตรงนี้มันหน้าหนาวด้วยพี่เนาะก็เดี๋ยว
ครับหน้าหนาว ใบก็จะไม่สวยเท่าไหร่เพราะตอน เดี๋ยวให้มันพ้นหนาวไปก่อน
ได้เลยได้เลย
พ้นหนาวไป
น้ำให้ยังไงครับกี่วันให้ครั้งน้ำ
น้ำผมให้ทุกเช้าครับ
ทุกเช้าเลย
ทุกเช้าเลย
ช่วงนี้มันหน้าหนาว
หน้าหนาวให้ทุกเช้าเพราะปีกายเนี่ย ปีที่ผ่านมาผมไม่ให้
ครับผม
ผมบาวันก็เหมือนนั่นแหละเหมือนมันจะตายนั่นแหละ
<laughs> มันจะ
ใบร่วงหมดเลยหน้าหนาวนี่แหละ
เหรอ อ๋อ
ผมว่า มันไม่เหมือนคน
ไม่เหมือนคนใช่ไหม
ต้นไม้ เนี่ยมันต้องการน้ำ
เออ
แต่ไม่ให้ว่าให้มากจนเกินไปให้พอดี
ครับ แต่พื้นที่ของพี่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ลาดชันเนาะ
รากชัน
ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเรื่
ไม่
องการชุ่มแฉะ
มีปัญหา น้ำไม่ขัง
ครับผมน้ำไม่ขัง
ให้แป๊บเดียวก็แห้งไป
อ๋อใช่ใช่ใช่อยู่ที่พื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยเนาะ
เพราะ ใช่ครับใช่
ก็โอเคครับพี่
โอเค
ขอบคุณมากเลยสำหรับ
ครับ
พี่เพชรนะครับปุ๋ย JC 633ที่มาใช้กับสวนทุเรียน
ครับ
คิดว่าจะไม่รอดแล้วทีแรก
คิดว่าไม่รอดแล้วตอนนี้
อ่า
ที่ใช้ ปุ๋ยน้ำตัวนี้ดี
โอเคเลย
ของ JC ด้วย ปุ๋ยเม็ด
ตรงนี้ ตรงนี้ว่าจะปลูกมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ว่าจะปลูกมะพร้าวแล้ว
โอเคได้เลยได้
วางโครงการ ไม่รู้ถ้าตัวนี้ได้ผลไม่แน่
อืม
<laughs> อาจจะเป็นทุเรียนต่อ
<laughs> โอเคโอเคได้เลยได้เลย
<laughs> ครับ
มีอะไรอีกพี่มีมังคุดด้วยเหรอ
มังคุดอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
ปลูกปีกว่าแล้ว เมื่อก่อนไม่ได้พ่น
ใส่
พ่นปุ๋ย
ครับ
ไม่ได้พ่นปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ ยเรายางก็ใส่ได้นะพี่นะ
ครับ
มีสวนยางใส่ได้นะน้ำยางจะดีเข้มข้นดี
ครับ
ใส่ได้หมดเลย
เนี่ยปีเนี้ยมันแทงให้ผม2-3 ใบแล้วเนี่ย ปีเนี้ย
จากที่ว่ามันจะไม่รอดใช่ไหม
ครับ ตัวเนี้ย
โอเค
ดูแล้ว ยอดก็ไม่แทง
อือฮึ
ใบก็โอ้โหดำปิดปีไปเลย
เออฮะ
แล้วต้นนั้นก็เนี่ยเห็นไหม พอผมพ่นมาได้2 ครั้งเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ไหม
พ่นได้2 ครั้ง ดีเลย
ครับ
ตัวเนี้ย
อันนี้เป็นมังคุดนะมังคุด
ครับ
มีเงาะไหมครับ หรือปลูกผสมผสานกันไป
เงาะผมเพิ่งจะปลูก เมื่อปลายฝนเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำอะไรเงาะ
ยังไม่ได้ทำเนาะเพิ่งลงเนาะโอเค
ครับ ครับเพิ่งจะลง
มันก็เข้าหน้าแล้งพอดี
ครับ
นะก็
ดูปีหน้า
ส่วนของพี่เพชรนะครับข้างบนนู้นนะครับก็ เป็นกี่ปีนะประมาณสัก2 ปีได้เนาะพี่เนาะ
2 ปีครับผม 2 ปี 2 ปี
2 ปี
2 เดือนแล้ว
โอเคครับผม รักษาไงเราแนะนำตัวนี้ก่อน นั่นแหละก็ถือว่าโอเคสำหรับ
เนี่ยไอเนี่ยยอด มันแตกขึ้นมาหมดเลยเนี่ย ที่เปลี่ยนมาใส่ แต่ว่า
แทงยอด
แมลงนี่ผมยังไม่ได้พ่นนะ ผมพ่นแต่ตัวนี้ผมก็ไม่เห็นมีแมลงมากัด
แมลงถือว่าผ่านนะพี่แมลงถือว่าผ่านช่วงนี้นะ
ไม่เห็นมีมัน มากัดของผมเลย
เมื่อก่อนมีใช่ไหม
โอ้ เมื่อก่อนนี่ ต้องพ่นอาทิตย์ แต่ผมพ่นยาพวกนั้นไม่ได้
ตัวนี้ไม่ต้องใช้ยาเลยพี่พวกนี้
เพราะว่าผมต้องจ้างเขา
นั่นแหละอันตราย ถ้าพี่ใช้พวกนี้ปุ๊บไม่ต้องไปพึ่งเคมีเลยพี่ไม่พึ่งเลยใช้ของเราไปเรื่อย
เหม็น ผมก็พ่นแต่ว่าต้องพ่นตลอดนะ
ๆครับใช่
15 วันผมพ่น แต่ต้นนี้ผมว่าอีก2 ปีน่าจะ <laughs> เป็นแล้วเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้เลย เอาไปพี่เอาไป